สวัสดีค่ะเด็กๆครูบีมาแล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้เรื่องหน่วยฤดูหนาวหรรษา ในวันนี้นะครูบีจะพาเด็กๆไปเลือกซื้อเสื้อผ้า มาสวมใส่กันค่ะ ฤดูหนาวนี้นะคะ การเลือกซื้อเสื้อผ้าสำคัญเลย เราจะต้องเลือกใส่เสื้อผ้าที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นนั่นเองค่ะ เราจะมีวิธีเลือกยังไงนะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเลือกซื้อเสื้อผ้ากันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเลือกซื้อเสื้อผ้ากันเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หนังสือทักษะเสริมประสบการณ์ค่ะ เล่มนี้เลยค่ะ สีส้มๆแบบนี้นะคะ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 57 ค่ะ แน่เจอหรือยัง เจอแล้วใช่ไหมล่ะคะ ในหน้า 57 นี้เขาให้ทำอะไรนะ เรามาอ่านคำสั่งกันเลยค่ะ ชี้ไปสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ ใช้นิ้วเล็กๆของเด็กๆชี้ขึ้นไปเลย คำสั่งของหน้านี้เขาบอกว่า เขียนวงกลมล้อมรอบภาพ เครื่องแต่งตัว ที่เหมาะสมกับฤดูหนาว ที่มีอยู่ในร้านค้า อีกรอบนะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบภาพ เครื่องแต่งตัวที่เหมาะสมกับฤดูหนาว ที่มีอยู่ในร้านค้า ในร้านค้านี้นะคะ จะจำหน่าย ชุดเสื้อผ้าและอุปกรณ์นะคะ ในการสวมใส่ทั้งฤดูร้อนและฤดูหนาวเลย แต่จะให้เด็กๆเลือกนะคะ เฉพาะ เสื้อผ้าที่สวมใส่ในฤดูหนาวเท่านั้นค่ะ แน่อยากซื้อกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ อยากเข้าไปร้านค้ากันแล้วใช่ไหมเอ่ย เราไปดูร้านค้ากันเลยค่ะ เด็กๆเดินตามครูบีเข้ามาเลยนะคะ เราจะมีจุดเริ่มต้นก็คือตรงเคาน์เตอร์เช็คเงินค่ะ ตรงเคาน์เตอร์จ่ายเงินนั่นเองนะคะ เดินเข้ามาเราจะเจอครีมกันแดด แล้วก็ชั้นวางมีเสื้อเด็กผู้หญิงอยู่สีชมพูนะคะ เดินเข้ามาเลยผ่านมาแล้ว เสื้อเด็กผู้หญิงสีชมพูอันนี้ ใส่หน้าหนาวได้ไหมเอ่ย ป้องกันความหนาวได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่ได้เราก็เดินต่อไปค่ะ มายืนจุดที่ แม่กับลูกคู่นี้ยืนด้วยกันค่ะ ราวกางเกงนี้เลย มีชุดว่ายน้ำและมีกางเกงขายาวและกางเกงขาสั้นอยู่2ตัว มาดูราวเสื้อผ้าราวนี้กันเลยค่ะ เป็นราวแขวนกางเกงนั่นเองนะคะ ชุดว่ายน้ำสีเหลืองใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะ ใส่หน้าหนาวไม่ได้ มาดูอย่างที่สอง กางเกงขายาว ใส่หน้าหนาวได้ไหมคะ ใส่ได้ค่ะ วงกลมเด็กๆใช้ดินสอวงกลมไปเลย ต่อไปกางเกงขาสั้น มี2ตัวใส่หน้าหนาวได้ไหมคะ ใส่ไม่ได้นะ เดินผ่านไปเลยค่ะ เราจะไม่เลือกซื้อค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปไปดูราวที่2ค่ะ ราวตากผ้าที่2นะคะ มีเสื้อสีเหลือง แขนยาวสีเหลือง เสื้อกล้าม2ตัว และเสื้อแขนยาว สีฟ้าออกม่วงๆนะคะ ตัวไหนใส่กันหนาวได้คะ โอ้โห เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เสื้อแขนยาวสีเหลืองและสีฟ้าออกม่วงนะคะ เสื้อแขนยาวมีอยู่2ตัวนะคะ เด็กๆวงกลมเลย นี่แน่ ต่อไปเป็นที่แขวนหมวกค่ะ มาดูค่ะ อันไหนบ้างนะที่ใช้กันหนาวได้ ที่ใช้ในฤดูหนาว โอ้โห หมวกนั่นเอง หมวกสีส้ม แล้วอะไรอีกนะคะ ผ้าพันคอสีเขียว ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆ บอกถูกต้องเลยค่ะ วงกลมหมวกสีส้ม แล้วก็ผ้าพันคอสีเขียววงกลมลงไปเลย ต่อไปค่ะ ลงมาอีก ลงมาอีก มีถุงมือ2คู่ สีเขียวนะคะ แล้วก็สีม่วงหรือสีน้ำเงินนั่นเอง แว่นตา และครีมกันแดด อะไรใช้กันหนาวได้คะ ใช้สวมใส่ในฤดูหนาวนะ ถุงมือนั่นเองค่ะ ถุงมือทั้งสองคู่เลย ทั้งสีเขียวเหลือง แล้วก็สีม่วงสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ วงกลมนะคะ ถุงมือสองคู่เลยค่ะ ต่อไปสุดท้ายแล้ว ชั้นวางรองเท้า มีรองเท้าสีชมพู รองเท้าสีน้ำเงิน รองเท้าสีแดง และรองเท้าสีฟ้า คู่ไหนบ้างคะ ที่ใช้สวมใส่กันความหนาวแล้วก็กันความเย็นได้ รองเท้าสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ เป็นรองเท้าบูทสีน้ำเงิน เด็กๆวงกลมไปเลยค่ะ และสุดท้ายคู่ไหนนะ รองเท้าผ้าใบสีแดงนั่นเอง วงกลมเลยค่ะ โอ้โห เด็กๆยอดเยี่ยมเลย บอกได้ถูกต้องด้วยค่ะว่าในฤดูหนาวนี้เราสวมใส่เสื้อผ้าแบบไหน เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ในหน้า 57 นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เลือกซื้อเสื้อผ้าในฤดูหนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้ค่ะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอในครั้งหน้านะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ วันนี้บ๊ายบาย